สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ นี่อยู่ตรงหน้า เห็นข้างหลังคือโรงแรมดุสิตธานีนะครับ ตรงนี้สวนลุม อยากให้ดูว่าฝุ่นละอองนะครับ ในอากาศมีมากแค่ไหน เราไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต้องเอาไฟส่องนะฮะดูนี่ครับที่เป็นยิบยิบนี่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เป็นฝุ่นละอองนะฮะนี่ครับขึ้นไปแล้วงั้นฝุ่นทั้งนั้นนะฮะมลภาวะทางฝุ่นนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นฝุ่นนะครับ พอมันมีแสงสะท้อนแสงจ้าอย่างเงี้ยเข้าไปถึงจะเห็นนะฮะว่ามันเป็นฝุ่นเป็นลมอยู่เนี่ยครับ มองอย่างเงี้ยฮะเราจะไม่เห็นอะไรครับ อย่างเงี้ยครับฟ้ามืดๆนะครับแทบจะไม่เห็นอะไร แต่ว่ามลภาวะทางฝุ่นนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยบางคนจะบอกว่าเอาไปต่างจังหวัดแล้วรู้สึกบางที่มันรู้สึกอากาศมันสดชื่นนะครับ นี่ครับฝุ่นอย่างนี้นะฮะนี่ครับฝุ่นก็เก็บมาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เจออะไรข้างทางนี้ก็เก็บมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ